ร่วมกันกับลำคลองสายหนึ่ง ที่คลองสายหนึ่งในประเทศอังกฤษช่วงต้นเดือนเมษายน แสงแดดอ่อนๆของฤดูใบไม้ผลิเริ่มสาดส่อง สำหรับนกน้ำจืดช่วงนี้เป็นช่วงที่ยุ่งที่สุดของปี นกเป็ดผีใหญ่ตัวเมียหวังจะดึงดูดตัวผู้ นกเป็ดผีเป็นที่รู้จักกันดีเพราะขนที่หัวของมัน ในฤดูใบไม้ผลิขนเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของการเกี้ยวพาราสี การหมุนและการหันหัวทุกครั้งมีจังหวะและเป็นสัญลักษณ์ การทำขนตั้งชันมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ประทับใจ นกตัวเมียเกาะแน่นที่ไม้น้ำต้นหนึ่ง มันสื่อถึงสัญญาณว่ามันยอมรับตัวผู้แล้ว ตอนนี้มันพร้อมที่จะสร้างรังและเริ่มครอบครัวก้มหัวลง ลำคอของมันก็กลายเป็นรูปหัวใจ มันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงกัน ในฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายสำหรับคนที่อยู่และทำงานใกล้ลำคลองเช่นกัน เรือลำนี้ยาว 20 เมตร และกว้างเพียง 2 เมตร มันถูกสร้างมาเพื่อขนส่งฝ้ายและสินค้าอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรือขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง ไบรอันและแอนมารีแม็กกิแกนนำน้ำมันดีเซลไปส่งให้กับคนอื่นที่อาศัยอยู่ตามลำคลอง คนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้นิยมเรือยาว ซึ่งเติบโตมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เรือลำนี้อายุ 75 ปี และมันขนส่งถ่านหินและฟืนเพื่อใช้ทำความร้อนไปขาย นอกจากเป็นธุรกิจแล้ว เรือยาวเหล่านี้ยังเป็นบ้านของเขาด้วย เรือแต่ละลำมีห้องครัวเล็กๆและห้องนอน เพื่อที่เขาจะสามารถอาศัยอยู่บนเรือในขณะที่ทำงานในลำคลองไปด้วย สำหรับสามีภรรยาแม็กกิแกน ลำคลองเป็นมากกว่าที่ทำงาน มันเป็นวิถีชีวิต กลางเดือนเมษายน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นช้าๆ หากเมื่อไหร่ที่เห็นลูกแกะเหล่านี้ เราจะรู้เลยว่าฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงแล้วจริงๆ พวกหงส์สร้างรังเสร็จแล้ว และกำลังรอให้ไข่ของมันฟักเป็นตัว หงส์แตร่สามารถมีน้ำหนักได้ถึง 15 กิโลกรัม มันเป็นนกบินได้ที่มีน้ำหนักมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก หงส์คู่นี้สร้างรังอยู่ในบริเวณเดียวกันมาประมาณ 10 ปีแล้ว ตัวเมียเพิ่งวางไข่ชุดหนึ่ง มันจะฟักเป็นตัวในอีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้า กว่าจะถึงตอนนั้น นกทั้งสองตัวจะต้องผลัดเปลี่ยนกันทำให้ไข่อบอุ่น พวกหงส์ไม่นิยมสร้างรังในที่เปลี่ยวและโดดเดี่ยว พวกมันสร้างบ้านอยู่ภายใต้ร่มเงาของบ้านหลายหลัง มีแค่ทางเดินจากรังประมาณ1 เมตรเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกหงส์จะจงใจเลือกบริเวณที่พลุกพล่านให้เป็นสถานที่สร้างรังของมัน พวกมันอาจจะคิดว่ามนุษย์และสุนัขน่าจะทำให้สัตว์นักล่าเช่นสุนัขจิ้งจอกกลัวและหนีไป หวังว่าสถานที่นี้จะปลอดภัยสำหรับเลี้ยงดูครอบครัวของมัน เดือนพฤษภาคมอุณหภูมิสูงขึ้น ต้นซิลเวอร์เบิร์ชและฮอธอร์นเริ่มมีชีวิตชีวา ลำคลองหลายสายในอังกฤษมีแนวพุ่มไม้ พุ่มไม้เขียวสดเป็นกรอบรอบทางน้ำที่ไหลช้าๆ ตอนนี้เวลาผ่านไป3 สัปดาห์แล้วตั้งแต่หงส์ได้วางไข่ ตัวผู้ก็ตื่นตัวและระแวดระวัง มันเริ่มหวงไข่มากขึ้นทุกวันทุกวัน ใครก็ตามที่บังอาจมาใกล้รังของมัน มันก็จะไม่ไว้หน้า ตัวเมียก็รออย่างอดทนเพื่อให้ไข่ฟัก ห่างจากหงส์ไปประมาณ5 เมตร พ่อแม่อีกคู่หนึ่งก็กำลังทำนกตัวเมียสร้างรัง มันสานต้นอ้อหลายชั้นไว้เหนือกิ่งหลิว คู่ของมันตระเวนไปตามฝั่งคลองเพื่อหาสิ่งใดก็ได้ที่อาจจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นประโยชน์ นกที่ใช้ทรัพยากรเก่งนี้สามารถใช้ประโยชน์จากถาดอาหารเปล่าๆ กลางเดือนพฤษภาคม ต้นอ้อและพุ่มไม้ที่อยู่ริมคลองออกดอกบานสะพรั่ง ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ดึงดูดหนอนและแมลงมากมาย มันเป็นอาหารว่างอันโอชะสำหรับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ ลำคลองยังเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์ฟันแทะบางชนิดที่ลึกลับด้วย หนูน้ำสายพันธุ์ยุโรป นี่เป็นคลองสายหนึ่งใกล้เมืองเบอร์มิงแฮมในภาคกลางของอังกฤษ ในฤดูใบไม้ผลิของทุกปี ไบรอันและแอนมารีร่วมกับอาสาสมัครประมาณ 150 คน ทำความสะอาดคลองและทำให้ฝั่งคลองเป็นระเบียบเรียบร้อย การเก็บขยะสามารถช่วยให้สัตว์รอดพ้นจากการบาดเจ็บและอันตรายที่แย่กว่านั้นได้ เพราะขยะสารพัดชนิดที่ถูกทิ้งด้วยความมักง่ายจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ขยะเหล่านี้หลายชิ้นอาจเป็นกับดักแห่งความตายสำหรับนกที่ดำลงไปในน้ำและสัตว์อื่นๆ
Surprise whoever gets the wheels.
ตอนนี้นกสามารถเพลิดเพลินไปกับน้ำที่สะอาดและปลอดภัย บ้านของพวกมันได้รับการรักษาไว้โดยมนุษย์ที่มีความรักและห่วงใยลำคลองและธรรมชาติ ปลายเดือนพฤษภาคมที่คลองแมคเคิลสฟิลด์ พ่อแม่หงส์ปกติแล้วไม่ป้อนอาหารให้ลูกแต่สอนให้ลูกหากินด้วยตัวเองแทน ลูกหงส์ที่หิวโหยมองดูและเลียนแบบพ่อแม่ของมัน เสร็จแล้วมันก็หาอาหารอะไรก็ได้ที่มันหาได้ด้วยตัวเอง พ่อแม่หงส์ให้ความอบอุ่นไข่และทำหน้าที่อื่นๆร่วมกัน ตอนนี้ถึงเวลาที่แม่หงส์จะดูแลลูกๆและพ่อหงส์ก็จะพักผ่อน 5 วันหลังจากที่ลูกหงส์เกิดมา รังของมันก็ว่างเปล่า ไข่ที่เหลือไม่ฟักเป็นตัวและลูกหงส์ที่ฟักออกมาก็โตขึ้นมากพอสมควร วันนี้พ่อแม่ของมันพาลูกน้อยออกไปหาอาหารไกลขึ้น เป็นโอกาสแรกที่พวกมันจะได้เห็นโลกที่อยู่ไกลกว่ารังของมันออกไป พวกมันพากันเดินทางไปยังสะพานพิเศษที่เรียกว่าอุโมงค์น้ำ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ลำคลองลอดผ่านถนน ครอบครัวนี้เดินทางไปไกลถึง 500 เมตร นับว่าเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งทีเดียวสำหรับหงส์น้อย เมื่อกลับมาถึงรัง พ่อแม่ก็ไซ้ขน และลูกหงส์ก็พยายามทำตาม หงส์หลั่งน้ำมันชนิดหนึ่งออกจากโคนหาง มันใช้ปากชโลมน้ำมันทั่วตัวของมัน น้ำมันนี้จะช่วยปกป้องขนของมันได้ การเดินทางไกลและการไซ้ขน สองสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะมากเกินพอแล้วสำหรับ1วัน เดือนมิถุนายนนำสีสันสดใสมาสู่ริมฝั่งคลอง ต้นฮอทอนสีขาวดอกบานสะพรั่ง ตึกหลังนี้เคยเป็นที่ทำงานของช่างตีเหล็ก ปัจจุบันมันเป็นบ้านของคนและสำหรับนกหนึ่งครอบครัวแทน บน ไม่ค่อยมีใครสังเกตผู้มาเยือนซึ่งบินโฉบเฉี่ยวอยู่นี้ แม้กระทั่งตอนที่มันกำลังบินอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาก็ตาม เข้าใจกันว่านกนางแอ่นใช้เวลาอยู่บนอากาศมากกว่านกชนิดอื่นๆ ทุกเดือนมิถุนายนแอนมารีและไบรอันใช้เวลาร่วมเทศกาลนี้ด้วย ไบรอันสาธิตวิธีใช้เชือกทำอุปกรณ์กันกระแทกเพื่อติดที่เรือให้เป็นกันชน เทศกาลนี้เป็นโอกาสที่จะแนะนำชีวิตงานและศิลปะของเรือยาวให้กับโลกภายนอกได้รู้จัก ลำคลองนั้นเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เรือยนต์ที่มีความสูงไม่มากในการเดินทาง ต่างจากในแม่น้ำ เพราะในลำคลองแทบจะไม่มีคลื่นเลย แต่เรือเล็กก็ทำให้ตะกอนกระจายขึ้นมา ลำคลองเป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมสำหรับปลาน้ำจืดซึ่งชอบที่จะอยู่ในน้ำขุ่นอย่างเช่นปลาโรช มันเป็นปลาชนิดหนึ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในลำคลอง โฉบลงมาจับเหยื่ออาจมากถึง 20 ครั้งต่อวัน และมันแทบจะไม่เคยพลาดเลย ช่วงปลายเดือนมิถุนายนครอบครัวหงส์ว่ายน้ำขึ้นล่องในลำคลองทุกวัน ลูกหงส์เติบโตขึ้นทั้งในด้านขนาดความแข็งแรงและความมั่นใจ มันมีความอยากอาหารอย่างดุเดือดและกินทุกอย่างเท่าที่มันหาได้ พ่อแม่ก็ให้ความช่วยเหลือโดยการดึงพืชที่อยู่สูงเกินเอื้อมลงมาให้ลูกกิน นกอีล้ำก็ยุ่งอยู่กับการเลี้ยงลูกของมันเช่นกัน ลูกของมันตอนนี้ขนาดใหญ่ขึ้นเกือบ2 เท่าแล้ว นกอีล้ำจะเลี้ยงลูกของมันประมาณ2 เดือน แตกต่างจากหงส์ลูกนกอีล้ำจะพึ่งพาพ่อแม่ของมันเพื่อหาอาหารและการคุ้มครอง นกตัวเล็กๆเป็นเป้าหมายที่ง่ายดายสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ซุ่มอย่างเงียบเชียบ และฝูงกาที่หิวโหย นกอีลัมมากกว่าครึ่งต้องตายก่อนที่มันจะอายุครบ1 ปี พ่อแม่นกมีความกล้าหาญอย่างน่าแปลกใจ มันทั้งสะบัดและกระพือปีกเพื่อที่จะปกป้องลูกของมันอย่างสุดความสามารถ ในช่วงฤดูร้อนลำคลองเต็มไปด้วยนักทัศนาจรและผู้ที่มาพักผ่อน สำหรับแอนมารีและไบรอันนี่เป็นช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดช่วงหนึ่งของปี เดือนกรกฎาคมกำลังจะหมดลง ลูกหงส์ก็เติบโตขึ้นมากพอสมควร พวกมันยังคงมีขนเป็นหย่อมน้อยๆแต่พวกมันมีขนาดเกือบเท่าพ่อแม่ของมันแล้ว ตอนนี้ ลูกนกผู้โดดเดี่ยวก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดกับพ่อแม่ของมันอีกต่อไป เพราะอีกไม่นานมันก็จะจากไปด้วยตัวมันเอง และมีครอบครัวเป็นของตนเอง ยังไม่ทันถึงเดือนพฤศจิกายน ครอบครัวนกเป็ดผีก็จากอ่างเก็บน้ำซัตทันไปแล้ว มีนกเป็ดผีโดดเดี่ยวเหลืออยู่ตัวเดียว มันกลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมและมีขนสำหรับหน้าหนาว ขนสีน้ำตาลอ่อนขึ้นทดแทนขนสีสดใสสำหรับฤดูร้อน และแล้วฤดูหนาวปกคลุมไปทั่วทั้งประเทศ อุณหภูมิลดลงจนถึง-15 องศา ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของลำคลองกลายเป็นน้ำแข็ง มันทำให้นกหาอาหารและน้ำยากมากขึ้น นกกางเขนตัวหนึ่งเฝ้ามองและปกป้องเสบียงอาหารของมัน ขนาดอ่างเก็บน้ำซัตทันก็ยังหนีไม่พ้นอุณหภูมิที่ลดต่ำลง นกบินมารวมกันเพื่อกินและดื่มน้ำที่แอ่งน้ำแห่งเดียวที่ยังไม่กลายเป็นน้ำแข็ง บางบริเวณของลำคลองถูกปกคลุมด้วยหิมะอย่างสิ้นเชิง และถูกประดับด้วยรอยเท้า ครอบครัวหงส์ก็ต้องพอใจกับการเดินลากเท้าไปแทนที่จะเป็นการว่ายน้ำ ลูกหงส์ตัวหนึ่งอาจจะออกจากรังไปแล้วก็ได้ สำหรับพี่น้องของมัน อากาศหนาวเหน็บทรมานก็เป็นสิ่งที่มันต้องปรับตัวให้คุ้นเคย ในไม่ช้า วันที่ลูกนกตัวนี้จะออกจากรังไปตัวเดียวก็จะมาถึง แต่กว่าจะถึงวันนั้น มันยังต้องติดตามพ่อแม่ของมัน และพ่อแม่ของมันก็จะแสดงเคล็ดลับในการใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ริมน้ำแห่งนี้ให้พวกมันได้เห็น